มึงพากไปด้วยดิมึงพากด้วยดิ
เอาภาคหน่อยสิ
ตอนนี้นะครับเราเดินทางเข้ามาสู่ถนนสองเลนอีกแล้วนะครับ ถนนสายนี้หวาดเสียวมากเลยนะครับ โอ้โห จะเลี้ยวไหมเนี่ย กำลังเลาะตะเข็บเขาขึ้นไป ด้วยเส้นทางราวประมาณ18 กิโลนะครับ พูดได้เลยว่าถนนสายนี้อนุโหดเลยทีเดียว แล้วเราก็มาถึงตรงโค้งนี้นะครับ มีเสียงวิทยุมาด้วยนะครับเสลอมาครับ เราคิดว่าแผนโครงการนะครับกรมทางหลวงจะมาลงถนน8 เลนนะครับ
พวกเราอยากทราบว่าตอนนี้เราอยู่ในเขตของจังหวัดอะไรเปลี่ยน
เพชรบูรณ์
ไอ้เหี้ยพูดไม่คิด
อยู่เหี้ยอะไรไม่จะบูนล่ะ
เอ้า เอ๊ะ
เฮ้ยมึงชวนไอ้สองตัวนั้นคุยกันเลย
เฮ้ย
เฮ้ยตำรวจเรียกว่ะ
เฮ้ยตำรวจเรียกตรวจเปล่าวะ
เขาเรียกไปโรงพัก
เจอสะพานไม้แล้วล่ะ
อันนี้ไม่เท่าไหร่ว่ะไม่น่ากลัว
อันเมื่อกี้น่ากลัว
แล้วถ้าในหมู่บ้านเขาฆ่าตายใครแจ้งตำรวจวะ
แล้วกู้ภัยจะมากันยังไงอะ
โอ้โหเฮ้ยโหกลาง
โอ้
เฮ้ยแมคโครยังไปได้เราก็ต้องไปได้
ตรงเลยตรงเลย ตรงเลย
ได้กระบอกอย่างเดียว
หน้าไปทางนู้นว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ตอนนี้เกิดการหวาดเสียวกันนะครับ ขึ้นไม่ไหวนะครับ
พี่วอนภาคดิพี่วอนภาคดิ
เก็บผิดพลาด ตอนนี้ออกมาแล้วนะเว้ย
เฮ้ย เกือบตาย
ดีใจดีใจ
เฮ้ยมีรถสวนมีรถสวน
โอ้วีโก้
โอ้โห
สงสารรถเนาะ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเราจะผ่านความหวาดเสียวมาแล้ว
มี โอ้ย
โอ้ แน่นอนกว่าว่ะ
ไปครบแล้ว
แป๊บนึงครับ